ผลการแข่งขันของนักแบดมินตันไทย และคู่ที่น่าสนใจในรอบที่ สอง หรือรอบ สิบหก คนสุดท้าย รายการ HYLO_OPEN สองพันยี่สิบสาม ของวันพฤหัสบดีที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการแข่งขันนักแบดมินตันไทย ประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวีช่อชูวงศ์ มือวางอันดับ สาม ของรายการและมืออันดับ สิบสาม ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ คาโลยาน่า นาวบันโตวา มืออันดับ แปดสิบห้า ของโลกจากบัลแกเรีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด เก้า และ ยี่สิบเอ็ด สิบ ผลของคู่ที่น่าสนใจ ประเภทชายเดี่ยว โจเทียนเฉิน มือวางอันดับหนึ่งของรายการและมืออันดับ สิบสาม ของโลกจากไต้หวัน เอาชนะ ลูคัส ฟอรอง แครเบล มืออันดับ เก้าสิบสอง ของโลกจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบสอง ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ประเภทหญิงคู่ จางสู้เซียน จับคู่กับ เจิ้งหยู คู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการและคู่อันดับเจ็ดของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เอาชนะ ซุงซั่วหยุน จับคู่กับ หยูเชียนหุย คู่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ของโลกจากไต้หวัน สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด เจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ประเภทหญิงเดี่ยว เปยเหวินจาง มือวางอันดับสองของรายการและมืออันดับสิบของโลกจากสหรัฐอเมริกา เอาชนะ ลีเน่ รอส คริสโตเฟอร์เซน มืออันดับ สามสิบเอ็ด ของโลกจากเดนมาร์ก สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด แปด และ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ประเภทหญิงคู่ อาปริยานี ราฮายู จับคู่กับ ซีตี ฟาเดีย ซิลวา รามาดานตี คู่มือวางอันดับสองของรายการและคู่อันดับหกของโลกจากอินโดนีเซีย เอาชนะ เคิร์สเตนเดอร์วิด จับคู่กับ เคลลี่ฟานบุยเตน คู่อันดับ ห้าสิบเจ็ด ของโลกจากเนเธอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบ และ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ประเภทชายคู่ หลิว ยูเฉิน จับคู่กับ อูซวนยี่ คู่มือวางอันดับสองของรายการและคู่อันดับ สิบสาม ของโลกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เอาชนะ คริสโตโปปอฟ จับคู่กับ โทมาจูเนียร์ โปปอฟ คู่อันดับ สี่สิบ ของโลกจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า และประเภทชายเดี่ยว ลีชุกหยู มือวางอันดับสองของรายการและมืออันดับ สิบเก้า ของโลกจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกง เอาชนะ มิตุน มันจูนา มืออันดับ ห้าสิบแปด ของโลกจากสาธารณรัฐอินเดีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสาม และ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศรายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท และประเภทคู่จะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม สามพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ